สวัสดี vlog นะคะ vlog พิเศษ
อ่าสวัสดีค่ะ
อะไรเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลย
<laughs> บนไปดูทางนี่มันก็ลง
เอาดูดู นะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ เกษตรนวมินทร์กำลังจะออกต่างจังหวัด วันนี้เราจะไป กาญจนบุรีก่อนแล้วเราก็จะไปหัวหินนะคะ เราจะพาทุกคนไปเที่ยวกันแต่ว่าไปรับสองคนก่อนตอนนี้ขนของกลับบ้านก่อนนะคะ ก็ต้องดูทางให้ป้าเขานะคะ ป้าเขาบ่นตลอดทางเลยว่าทำไมไม่ดูทางซึ่งทางมันตรงอย่างเดียวแล้วขับแบบมาที่นี่เกือบสิบรอบแล้วเนี่ยไอ้เกษตรนวมินทร์เนี่ยคือมันตรงอย่างเดียว ตอนนี้นะคะ เราก็มาได้เส้นหนึ่งส่วนสี่ของทางที่เราจะไปกันแล้ว
<laughs>
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะวันเพ็ญ
นครชัยศรีน่าจะ
นครปฐมแล้วเนี่ย
นครปฐมก็
อีกแปดกิโลถึงนครปฐมนะคะ จากนั้นเราก็ไปกาญจนบุรี
นี่
จากนั้นเราก็ต้องไปหัวหินนะคะ มันแค่หนึ่งในสี่ บ่ายโมงแล้วด้วย นี่นะคะ ฟ้าก็มืด เวลาออกมาข้างนอกทีไรฝนทำท่าจะตก ไม่ต้องตกใจเสียงเพลงนะคะ ก็ดูหน้าคนขับก็จะรู้ <laughs> รุ่นของเพลงที่เราฟังกันอยู่ เออ คือยังไม่ถึงหัวหินเลย เมื่อยแล้ว
<laughs>
<laughs> เมื่อยตูด <laughs> จากกรุงเทพมานี่ก็สามชั่วโมงโปยเซียนช่วยเจ๊ด้วยนะ ตอนนี้เราถึงกาญจนบุรีหรือยัง พนมทวน
ท่า ท่าเรือ
ท่าเรือนะคะ อีกพักใหญ่คือแค่สามชั่วโมงนี่ก็เมื่อยตูดแล้วอะ หนูว่าน่าจะถึง เอ่อ หัวหินดึกอะ ประมาณสักสี่โมงห้าโมง โอ้ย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 รถเบียดรถเบียด นี่ค่ะกาญจนบุรีแหละ
อืมมาเบียดเคี้ยทำไมล่ะฮะไอ้เหลืองมาเบียดคอยทำไมล่ะเนี่ย
โอ้ยมือสั่น ป้าแกบ่นนะคะ
เบียดทำไมแล้วทางก็ตึงใหญ่
เข้าไปแล้วป้าป้าอีก เด็กในสังกัดเยอะจริงๆ ใกล้ถึงแล้ว เรามากันครบแล้วนะคะ ทักทายหน่อยค่ะ
<laughs> ทายหน่อย
ทักทายหน่อย
ไปว่าไปไหนล่ะ
หวัดดีจ้า
อ่
หวัดดีจ้าวันนี้ไปไหนแล้ว
า
ไปไหนอ่ะ วันนี้ไปไหนอ่ะ
ไปไหนนะยายไม่รู้ว่าไปไหนไปหัวหินหรือไง
ไปไหนหัวหินเหรอ
เออ <laughs> คือจะไปแล้วยังไม่รู้เลยว่าไปไหน
ยังไม่รู้ไปไหนมั่งไม่รู้ว่าไปหัวหิน
อันนี้ดูทางก่อนนะคะนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ แล้วเขาจะพาเราไปไหนคะวันเพ็ญ ในป่าอีกแล้วป่ะ
ไป ในป่าเหมือนเดิม
หัวหินดิ
<laughs> ดู จี พี เอส พาไปนะ ไม่รู้จะถึงเมื่อไหร่ ยังมีแสงสว่างให้พูดได้นะ ตอนนี้ห้าโมง จะห้าโมงแล้ว ยังไม่ถึงเลย อ่า นี่ปล่อยผมสยายสะพัง ยายเป็นไงบ้าง
ก็ดีเหมือนกันสนุกดีไปเนี่ย
เออ เออ ไปไหน
ที่พักก็ดี
นอนนอน
พูดอะไรไม่รู้ ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่เพิ่งจะเข้ามาในหัวหิน
มองทางรถดี ก่อนมองทางรถไฟ
ตึ้ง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 
มากับลูก เอามากับหลานก็
อ่ะ
ไปทางนี้ดี
หัวหินต้อง
ออกใหม่
ป่า
อ่า
โอเค พูดอะไรไม่รู้
และเหมือนมืดเลย
ยาวเหมือนกัน
เรากำลังจะถึง แล้วในอีกประมาณ ยี่สิบห้า นาทีข้างหน้านะคะ ตอนนี้หิวจะแย่อยู่แล้วค่ะ กินข้าวเช้ามามื้อเดียวเองค่ะ
แสดงว่ากินกันมามื้อเดียวรู้เลย
หิวยัง
อ่ะ ยังไม่หิวเลย
โกหกมากมายนะ
ก็ยังไม่ถึง
หิวยัง
อ่า
หิว
เฮ้ย เป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างเมื่อยไหม
เมื่อยไหมแม่นั่งนอนลงไปก็ได้
ไม่เมื่อย
เก๊กเสียง
เออแน่นอนล่ะ
แม่เขาไม่เมื่อย
บำเพ็ญทำไมต้องเก๊กเสียง
มันมีอะไรอย่างหรือเปล่า
ไม่ได้เก๊กเว้ย
มันอีกนานไหมเนี่ย
ตอนนี้นะคะ เราถึงอ่านภาลัยรีสอร์ทแล้ว จะบอกว่าสระว่ายน้ำเขาสวย ก็เดี๋ยวจะให้ ขนกระเป๋าขึ้นไปนะคะ มันอยู่ชั้นหนึ่ง ชอบไหม
นะแม่รออยู่ดี เนี่ยห้อง
อะไร สวยไหม
อะไร ว่าที่อยู่ดี
เออดูชอบ
เอ อ
ดูชอบนะคะ
ที่พักดีแต่พูดไม่ทัน
อันนี้นะคะ จะเป็นสองเตียง แล้วก็ ตรงนี้ ข้างข้างนอกมองไปจะเป็น สระว่ายน้ำนะคะ ชอบไหมวันเพ็ญ
โอเคลูกโอเคลูก
อันนะ ตรงนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ
ห้องน้ำสวย
ตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีเฟซ
โอ้ยนอนสองคนยังไม่ค่อยอยากนอนเลยหลายๆคนเนี้ย
ดึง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 
คนเนี้ยชอบ โอ้ของเรา
ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะออกไปหาของกินกัน ซึ่งไม่รู้ว่ากินแถวนี้ได้หรือเปล่าพร้อมกินยังคะวันเพ็ญ
ยังข้าวยังไม่มา
ยังข้าวยังไม่มา
หิวไหม
เอ้ยข้าวยังหิวแล้ว
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราอยู่กันในที่มืดๆแบบนี้ บรรยากาศนะคะตอนนี้รอข้าวอย่างเดียวทุกคนจะเตรียมจ้วง
เลยกินเลยหิวอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอาเลยเอาเลยแม่ หิวไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวทุกคนหิวนะคะ เราจะไปที่เพลินวานกันนะคะ ว่าเป็นไง แก้วเรียกถูกปะเพลินวานหรือเพลินวานหวานหวาน เออในห้องน้ำสว่าง ฮัลโหลตอนนี้เราถึงเพลินวานแล้ว
เพลินวาน
แต่เราไม่รู้ว่าเราเข้าจะต้องเข้ายังไงอะ นี้นะคะ เราถึงเพลินวานแล้ว ไม่มีคนเลย คนน้อยจุงเบย
เฮ้ยไม่มีคนว่ะ หรือเขาเที่ยวกันไปหมดแล้วกลางวัน
มันดูเงียบเงียบนะ เรากำลัง
เดี๋ยว
จะ ลง
นี้มันจะดึก
คือมันไม่ค่อยมีคนอะ แต่ว่าจะบอกว่ามันมีชิงช้า ตรงนี้ด้วย แล้วก็ของเล่นเหมือนโบราณโบราณ
ลูก
นี่นะคะ นี่คือลูกคูปอง
ลูกโป่ง
เอ้ย ลูกคูปอง อันนี้ตามมาตามมา นั่งได้เปล่าไม่รู้เนาะ
แก้วจะนั่งชิงช้า
ได้
เสา
แต่ไม่เอาหรอกกลัว
เขาก็ โบราณโบราณ นี่ชิงช้านะ
สวยว่ะ
จะบอกว่านั่งเอ่อไม่ได้ขับรถมาเองนะคะ ก็คือนั่งนั่งจากโรงแรมมาสองร้อยค่าแท็กซี่ โอเคอยู่นะ น่าจะเองน่าจะเองอย่าตกใจ
ฉากไง ถ่ายวีดีโอ เออดีเว้ยดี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  คาทาคาทา
รถมีอายุ ดูสวยมากเลย ทุกอย่างดูเก่ามาก ชอบตรงไหนคะ
อะไร
ชอบตรงความเก่า
เออไงครับนี่ไงรถรถไงถ่ายรถเขาสิ โอ้รถรุ่นเก่านี่
เออถ่ายรถแหละ
รถอะไรเนี่ย
อันนี้รถน่าจะรุ่นเก่าทุกอย่างดูเก่าดู อีเต่าทองเหรอหรืออะไรนี่
ถ่ายไหม
พอยัง อ่านี่
ถูกไหม
แค่ขี้มูกทำไม
ต้องบอกเขาแกเนี่ยเขาติดแอร์นะนะ
ซ้ำ อันดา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 อันดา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 อันดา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 นะคะทางเราได้ทำการเดินกลับแล้วนะคะ
โอ้
เพราะว่ามัน ไม่มี ของกิน เดี๋ยวกินไอติมโบราณ ตลาด แต่ก่อนอันละสองบาทอะตอนนี้อันละสิบบาท
เลย อ๋อสมัยก่อนกับสมัยนี้มันคนละสมัยกันแล้ว
ตอนนี้นะคะเราทำการนั่ง
รถเมล์
รถเมล์สองร้อยรถเมล์แพงมาก
สองแถว
ถือหน่อย
อ่า
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะวันเพนหัวหิน
หัวหิน
จะถ่ายบรรยากาศรถเมล์ให้ดู เออ หันมาจ้า ตักลงตักลง
สวยนะ คือเราถ่ายที่โน่นอู้กี่ภาพกี่ภาพก็ไม่สวย
ไหวนะคะ ยามค่ำคืนแบบนี้ <laughs> ตอนมานั่งเป็นรถอะไรนะ รถเก๋งละรถยนต์นะคะ
เออ
ตอนขากลับนั่งเป็นรถแบบนี้ราคาเท่ากันเลยแต่ว่า ได้บรรยากาศได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่นี่เขาก็จะมีแบบเป็นตลาด โต้รุ่งแล้วเมื่อกี้เป็นตลาดแบบใจกลางหัวหินนะคะ เออได้บรรยากาศนะคะ
โอ้แต่ก่อนน่ากินนะ
แล้วจะบอกว่าทั้งทั้งแท็กซี่คันนี้นะคะมีแค่เราสามคน
<laughs> รถสองแถว
เหมาลำเหมา เออ รถสองแถว
รถสองแถวไม่ได้แท็กซี่
แต่เขาเรียกว่าแท็กซี่ แท็กซี่เขาเขียนว่าแท็กซี่แล้ว
เหรอ
แท็กซี่
อ๋อ
แดง
ลุงแดงลุงแดง
อ่าอ๋อมีรถแข่งมานะมีรถแข่งมาไอ้ อ่ะ เอาแว้นกันไปนะคะ เป็นเหมือนรถตุก เออบรรยากาศดีไม่รู้ว่าได้ยินหรือเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูห้างจะบอกว่าห้าง ห้างเขาสวย ห้างเขาติดไฟก็เหมือนแถวกรุงเทพแหละ ไม่ได้ยินแน่เลยแต่ว่าเดี๋ยวให้ดูถึงแล้ว ว้า
เออนี่ไงห้างสวยเว้ย
วห้างห้างห้าง
เออ เออนี่ห้างนี้สวย
ห้างห้าง นะคะก็ประมาณนี้เราไม่ได้แวะเพราะว่าห้างเราเดินบ่อยแล้วเนาะ หน้านี่น่าจะเป็นผื่น ทักทายหน่อยโอ้ยโหนโหนโหน โหนโหนโหน <laughs> ไปแล้วไปแล้วขอไปแว้นก่อนตักลมตักลมโอเคตอนนี้นะคะเราถึงถึงไหนกันแล้ว
ถึงห้องแล
ถึง ห้อง
้ว
ถึงห้องแล้วเอาออกสิ
ถึงเออ ไปออกออกออก
ทีออกไม่แย่งกันออกเดี๋ยวมันก็งับเหมือนกัน
โอเคนะคะตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับแหละ เพลินวานมันก็สวยดีมันก็เป็นโบราณโบราณนะคะแต่คนน้อย ของกินก็ มี ไม่เยอะมากนี่คือห้องนะคะทางเดินอาจจะมืดนิดนึง เขาจะประหยัดไฟอะไรอย่างงี้เราก็กลับมาแล้วอุ้ยจะบอกว่านี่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 
ได้ยินแล้วตรงนี้มัน
ประหลัด
ตรงนั้นตรงนี้ไง
ประหลัดอะไรไม่รู้นะคะเพิ่งดูเมื่อวานนี้นะคะว่ามันสนุกดี
แก้ว
เตียงเตียงดิ
กินนะเออนั่งกินเนี่ย
แล้วกินข้าววะ
เช้าเป็นสีอะไร
คุณน้ำมันเพิ่มเลยนะคะ
สีเขียว
เดี๋ยวตอนนี้
ไอ้น่า
ประมาณนี้ เป็นไงบ้างคะ
สนุกดีสวยดี
เออเล่นอินเทอร์เน็ตเหรอคะ
<laughs> ดูรูป
อ๋อโดโลนะคะว่าอ้าว ทำไรคะ
สดชื่นสดชื่นดิ
นอน
ด้วย
เอออะไร
นอนแม่ว่า กำลังจะสดชื่นนะสิว่าหนูแหละ
อ่านานานาวันเวนทำอะไรอ่ะเอาแค่หน้า
แก้วแหละ
ดูหนัง
ทุกคนต่างอยู่ ที่มุมของตัวเอง
มุมใครมุมมันเว้ยตามอัธยาศัยลูกแก้ว
จุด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 
ไอ้โทรศัพท์แม่ใส่